ย้อนไปตอนนั้นอะอะไรที่แบบเป็นเหตุผลที่ทำให้เราออกมาแบบตัดผมกินยา
อืม คืออยากจะบอกว่าเวลาคนเราดาวอะเวลาคนเราดาวเราทำได้ทุกอย่างจริงๆ
อืม
แต่ว่าฟิล์มมีอย่างเดียวที่ฟิล์มไม่คิดคือฟิล์มไม่อยากฆ่าตัวตายแต่ว่าฟิล์มอยากแบบ
อืม
อยากหลับ
อยากอยาก อยากระบายความเศร้าอะระบายมันออกมา
อืม อืม อืม
เพราะมันอยู่ในใจแล้วมันแบบมันเจ็บมากอะคือต้องบอกก่อน คือว่าฟิล์มกับแฟนอะคบกันมา ฟิล์มไม่เคยนอกใจแฟนเลยนะ
ทั้งๆที่มีคนจีบเราเยอะมาก
ไม่เคย เออพี่ว่าการจริงๆเราไม่เราไม่เคยนอกใจแฟนเลยนะ เราไม่เคยที่จะแบบ แล้วเรามองความรักของเราอะ เป็นเหมือนดอกกุหลาบสีแดงที่สีขาวที่สวยมาก
อืมอืม อืม อืม
โดยที่ ตลอดเวลา แฟนก็จะแบบมีคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายอะเขาเลือกเราอะ
อืม
แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่
อืม
สตอรี่มันเปลี่ยน การที่โควิดเข้ามา มันทำให้เขาอะรู้สึกว่า เขาเบื่อ
อืม
งานเขาก็ไม่ได้ทำ บ้านเขาก็อยู่แต่บ้านอยู่แต่กับเราจ้องหน้าอยู่กับเราแบบแบบนี้ตลอดเวลา
อืมอืมอืม
มันก็เลยทำให้เกิดอาการเขาเบื่อ
อืม
พอเขาเบื่อ เขาก็ไปหาคนอื่น ซึ่งมันเป็นสิ่งคราวนี้มันกลายเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ละ เรากลายเป็น ของเก่า
อืม
มีสิ่งใหม่ที่ เติมเต็มเขาได้ แต่ถามว่าความผูกพันตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะเขายังมีอยู่
อืม
แต่ถามว่าความรักหรือความอะไรเนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไง
อืม
แล้วมันเหมือนมันช็อกโลกอะค่ะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมว่าช็อกโลกไหมคือแบบ แล้วเล่าเลยวันนั้นน่ะ มัน มันแย่มาก ที่วันที่ตัดผมอะ คือวันที่แย่มาก ที่สุดในชีวิตและเป็นวันที่ทำให้เปลี่ยนความคิดว่า จะลุกขึ้นมาสู้ เพราะว่าวันนั้นอะโดนขับรถชน
อืมอืม
อืม
คนที่เป็นแฟนอะ จะต้องไปงานวันเกิดผู้หญิงคนนั้น
อืม
โดยการที่เราอะ
เข้าไปห้าม
ไปห้ามขวางอย่างนี้เลย
อืม
ขวางอย่างนี้เลย แบบอย่างนี้เลยอะ
ขับรถชน
ก็ชนกึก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 จนเราล้ม แล้วก็หักรถมาเราก็ไปอีก เราไม่ให้ไปอะเราอยากรู้ว่าเหมือนกันว่า เราก็อยากรู้เหมือนว่าเออว่าว่าใช่ไหมว่าความรู้สึกอะ
จะเลือกใคร เออ
สุดท้ายเขาก็เปิดรถแล้วเขาวิ่งหนีไป กระเทยต้องขับรถตู้
ขับรถค่ะ
เออ ขับรถตู้มาจอดอะ
วันนั้น
แล้วก็แบบสะบักสะบอมอะแล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบเครียดไม่รู้จะทำยังไง อธิบายให้ใครฟังก็ไม่ไม่ ไม่ไม่รู้จะอธิบายให้ใครฟังยังไง
อ้าววันนั้นโดนเหยียบจริงๆทำไงอ่ะ
ก็ตายไง
โอ
ไม่มันหมวยมันไม่เหลือหมวยหมวยเข้าใจไหมคะว่า
้
ชีวิตคนเราบางทีมัน ใจวัดใจเลยอะจะเอาใจเนี่ยแหละอะวัดใจถ้าเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านไป ถ้าเขากลับมาหาเราแสดงว่าเขาเลือกเรา
อืม
ถ้าเขาไปแสดงว่าเขาไม่ได้เลือกเราแล้วเขาไป Mindset ทุกอย่างทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย แล้วมันเศร้า deep deep แบบเศร้าแบบมาก เศร้ามากหนักมาก แล้วก็แบบแย่มากถึงขนาดขั้นที่แบบว่า
อืม
แย่จนแบบแย่มากอะ
แต่มันก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น
อืม
มันถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้ว
วันนั้นเหตุการณ์นั้นทำให้ฟิล์มเข้มแข็งขึ้น แล้วทำให้ฟิล์มสามารถลุกขึ้นมาได้ว่า โอเค เราจะรักตัวเอง
จริงๆวันนี้กำลังใจเต็มเปี่ยมเพราะว่าคนรักฟิล์มเยอะมากฟิล์มได้อ่านคอมเมนต์
ใช่ต้องขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกข้อความ
ตั้งแต่เหตุการณ์
ที่ ใช่
ที่คลิปตัดผมเอยอาบน้ำเอยอะไรเอย
ใช่ใช่อาบน้ำเอยอะไรเงี้ยคือ
อืม
บอกว่าคนส่งมาให้กำลังใจว่ารักเยอะมาก แต่อย่างที่บอกอะต่อให้กำลังใจมันมากแค่ไหนอะถ้าใจเราไม่เข้มแข็ง คือทุกคนบอกให้รักตัวเองใน feel ใน feeling ของคนเราบางทีอะใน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 ณจุดนั้นอะมันรักตัวเองไม่ได้อะฟิล์มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมฟิล์มต้องเอาใจอะไปผูกกับคนอื่น
อืม
ทำไมฟิล์มไม่เอาใจมามารักตัวเองฟิล์มก็บอกไม่ได้ มันก็เป็น เป็นอย่างเงี้ยเป็นเป็นซ้ำเป็นซ้อนเป็นซ้ำเป็นซ้อนเป็นซ้ำเป็นซ้อนเป็นซ้อนอย่างเงี้ย
ณตอนนี้จบขาดเลยไหมครับ
มันก็อย่างเงี้ย
ไปเรื่อย
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเกิดเขามาขอโอกาสก็คือเราจะกลับไปไหมอ่ะ
แล้วทุกๆครั้งสำหรับ
คือสถานะตอนเนี้ยฟิล์มฟิล์มไม่รู้เลยอะว่ามันคืออะไรอะเพราะว่าเขาก็ไม่ชัดเจนฟิล์มก็ไม่ชัดเจนอะฟิล์มชัดเจนที่
ยังอยากมีเขาอยู่
ที
หรือเปิดใจแล้ว
่
move on เพราะมีคนใหม่เลย
ถามว่าเปิดใจคือฟิล์มชัดเจนในส่วนของฟิล์มว่าฟิล์มจะรักตัวเองมากขึ้นแต่ว่าพอรู้ว่าเขาไปหาผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็จะใจมันเต้นฟิล์มบอกไม่ถูกเป็นคนเรามันเป็นอาการอาการมัน panic อ่ะมันมันกลายเป็น
ๆอืมอืมอืม
panic เราก็จะเต้นตุ๊บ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 ทั้งที่คำตอบมันคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรเขาก็ต้องไปหากันถูกไหมแต่ว่าเราอ่ะยังไม่เข้มแข็งพอที่จะแบบรับได้แล้วเรามาเจอเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตอีก
พอแล้วพอแล้วมัน
เข้าใจว่า
อ้าว
พูดพูดเรื่อง
เออ
ก็ตอนนี้คือ
เขาเยอะเกิน
move on ได้แล้วก็คือกลับมาเป็นฟิล์มคนใหม่ที่พร้อมที่จะกลับมาทำงาน
หาว่า
มันเป็นการแฉเขาเกิน
อ่า
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึง
พอแล้ว ให้มันผ่านไป
หมายถึงว่าไม่หมายถึงว่าตอนนี้ถามว่าเข้มแข็งไหมเข้มแข็งแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะความรักครั้งนี้สอนอะไรเราบ้างคะ
สอนสอนหลายอย่างความรักในครั้งนี้สอนให้รู้ว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนเลย
อืม
วันนี้ต่อให้เราทำดีแค่ไหนสิบปีไม่เคยนอกใจ สุดท้ายถ้าเขาจะไปมันก็ไปอยู่ดี ไม่มีอะไรแน่นอนในในในโลกใบนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นหมด วันนี้คุณนอนอยู่กับเขา ตอนเช้าเขาออกไปเขาบอกเขาออกไปทำธุระ แต่ที่จริงเขาอาจจะไปหาคนอื่นก็ได้ มันมันมันบอกไม่ได้เลย ความรักสำหรับฟิล์มตอนนี้ฟิล์มบอกเลยคือความไม่แน่นอน
อืม
แล้วฟิล์มบอกเลยฟิล์มกลัวมาก ฟิล์มกลัวมาก ถ้าให้เริ่มต้นใหม่กับใครอ่ะ ตอนเนี้ยไม่ยังไม่พร้อม
เอออย่าพึ่งโหอย่าพึ่งเนาะ
ยังไม่พร้อมเพราะว่าเพราะว่า
อืม
มัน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 เจ็บ
มันเข็ดเลยได้ไหมคะ
มันเจ็บดีกว่า ยังไม่เข็ดหรอกก็ยังถ้ามีคนอยากเจอในชีวิตคนเราอะค่ะ ทุกคนอยากเจอคนที่ดี ไม่ใช่เขาไม่ใช่คนที่ไม่ดี บางคนบอกว่าเขาเป็นคนไม่ด
เอีอ
ทำไมมาทำกับฟิล์มแบบนี้อะไรอย่างนี้
อืม
แต่บางทีมันอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขา เขาอาจจะหมดแล้วกับเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็ห้ามเราไปห้ามความรู้สึกของคนอื่นไม่ได้อะค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วณวันนี้ยังรักเขาอยู่หรือเปล่า
เป็นการระบาย
เป็นเพื่อนกัน
อืม
อันนี้บอกตรงๆว่าเป็นคุยกัน เพราะมีธุรกิจร่วมกัน ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เราไม่โกรธเขาเลยเหรอ เขาขับรถชนเราเลยนะ
ถามว่าโกรธไหม ไม่ไม่ถาถามถามว่าถามว่าโกรธถามว่าโกรธไหม มันผ่าน มันผ่านคนเรามันผ่านอะไรกันมามาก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 เลยอ่ะ มันแค่ คือเราเราเราเสียใจสุด แล้วเราก็ดึงตัวเองขึ้นมาได้แล้วอ่ะ ต่อให้โกรธไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร